แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เกิดประโยชน์ เกิดความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ได้กล่าวคำแล้ว ก็ภัตตาหารก็ได้ถวายแล้วได้ใส่บาตรใส่นั่นเดี๋ยวนี้ เรียบร้อยดีแล้วแต่ว่ายังรับประทานบ่ทันได้ เพราะยังบ่ทันได้ทำพิธีอปโลก ญาติโยมก็ดี พระเล็กน้อยก็ดี อดใจได้เป็นพระ ถือคำภาษิตโบราณ อย่าพากินพ่วมอยากอย่าพอกปากพ่วมเครียด จะตีความหมายออกไหม กำลังหิวอย่าเพิ่งทาน ถ้าพระสงฆ์กำลังหิวอย่าเพิ่งฉัน เวลาโกรธขึ้นมาอย่าพูด เพราะจะสร้างปัญหาทะเลาะกันยาว ให้อดใจ อดใจว่า <coughs> เวลาโกรธก็อดใจไว้ไม่ต้องพูดเก็บเอาไว้ลึกๆให้มันเผาหัวใจของเราคนเดียว อย่าไปเผาคนอื่น ถ้าพูดออกมาล่ะเวลาโกรธ ไปเข้าหูคนอื่นก็ไปเข้าใจอีกคนอื่นสองคนแล้วก็เดี๋ยว มีปัญหากระทบกระทั่งกัน นั่นคำของพระพุทธเจ้าบอกว่าหนึ่งไม่มีสอง ให้อดทนเสียก่อนความพร้อมเพรียง เป็นอานิสงส์เป็นบุญกุศลปรารถนาบารมีอันยิ่งใหญ่นะ พร้อมเพรียงกัน เวลาจัตถาสพีอนุโมเอ อปโลกนกรรมอะไรเรียบร้อยแล้วให้พรให้อะไรเรียบร้อยแล้ว นะ สุดท้ายก็อำลาพระจากพระสงฆ์ ก็อรหังพร้อมกันนั่นนั่นจึงว่าแปลว่าเรียบร้อยแปลว่าพร้อมเพรียงกัน ต่างคนต่างทำต่างคนต่างอะไรก็ไปไม่ พร้อมเพรียงกันมันไม่งาม ดูเรามองดูด้วยตาก็ไม่งาม แต่ใจเรามองเห็นแล้วก็ไม่งามอีกโดยเฉพาะทุกวันนี้ ไปทำอะไรอยู่ที่ไหน แป๊บเดียวทั่วโลกเห็นแล้ว นั่นเพราะฉะนั้นพวกเรามาช่วยกันเผยแผ่ วัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา วัฒนธรรมสำนักงานพระพุทธธรรมมีอีกกระทรวงหนึ่งนะ กระทรวงวัฒนธรรม นั่นกันถ้าหากวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาช่วยกันรักษาตามแนวทางของพระพุทธเจ้า เป็นไปเพื่อความเจริญ คนที่ไปสัมมาคารวะหลวงปู่ประสานได้ยินอยู่มั้งวันนั้น ผู้จะทำลายพระพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาอื่นไม่ใช่คนอื่นที่ใดก็พวกเรานั่นแหละ ไม่สนใจ ศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนไปอย่างหนึ่งทำไปอย่างหนึ่ง พัฒนาตนเองแล้วก็เป็นพัฒนาไป ทั่วๆถ้าหากเราทำในทางที่ดีที่งาม โดยเฉพาะทางโลกก็ กำหนดขึ้นวัดใหญ่ๆ นั่นโดยส่วนมากทางโลกก็เป็นเน้นหนักวัดสวยงาม ไม่คำนึงถึงปฏิปทาของพระพุทธเจ้า ตั้งขึ้นมา วัดพัฒนาตัวอย่าง ก็เน้นหนักเอาลึกๆวัด ข้อวัดปฏิบัติ นั่นพัฒนาข้อวัดปฏิบัติให้เป็นตัวอย่าง ไม่ใช่เฉพาะศาลงศาลาโบสถ์วิหารสวยงามเป็นตัวอย่าง เอาข้อวัดปฏิบัติเข้าไปอีกด้วย จึงจะสมบูรณ์แบบคำว่าวัดพัฒนาตัวอย่าง ทางบ้านก็เหมือนกันเห็นวัดพัฒนาดีอย่างบ้านก็ช่วยนั่นน่ะ บ้านกับวัด ผัดกันช่วย นั่น วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยเข้าใจไหม พระเจ้าประสงค์มาจากวัดต่างๆก็ไปเน้นหนักจุดนี้ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัด ดัดนิสัย หากบ้านและวัด ขัด กัน ช่วยก็ อวยชัยบ้านและวัดขัดกัน ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทั้งวัดทั้งบ้าน บ้านและวัดขัดกันช่วย ให้อวยชัย อันนี้ปัดช่วยแปลว่าช่วยกันรักษานั่นแหละ ปฏิปทาคำว่า วัฒนธรรมอยากให้ยึดจุดนี้ นะวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาเรื่องวัฒนธรรมทางโลกก็ไม่เกี่ยวกัน โดยเฉพาะพวกเราเป็นแนวหน้าแห่งการรักษาวัฒนธรรม วัฒนธรรมชาวไทยชาวพุทธ นี่วิธียังไงชาวพุทธควรจะทำศีลธรรมแปลว่าอะไรบ้าง นั่นจะเป็นไปเพื่อความเจริญและก็ถูกต้องคำว่าพุทธบริษัทสี่ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนา แล้วก็วันพรุ่งนี้เราก็จะไปเผยแผ่อีกแห่งหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเราไป ด้วยความคึกคะนองไปอยากได้สิ่งของนะ ไปช่วยกันเผยแผ่ ถ้าหากลงรถลงอะไรแล้ว ก็ค่อยๆนะถ้าหากไม่ไกลก็คงจะ สะพายบาตรไปบิณฑบาตแบบอย่างนี้ รับภัตตาหารอะไรไปพร้อมๆจะค่อยเข้าที่ก็ได้ นั่นช่วยกันพร้อมเพรียงความพร้อมความพร้อมเพรียงความพร้อมเพรียง เป็นบุญกุศลอันประเสริฐ นั่นเองพร้อมกันลงไปรู้จักพระผู้เฒ่าผู้แก่รู้จักพระมีอายุพรรษา ไม่ต้องไปแซงหน้าแซงหลัง นั่นรู้จัก อย่าไปคิดว่าอะไรจะไม่ได้ไม่พอความจริงทุกวันนี้ ไม่น่าห่วง เรื่องอามิสบูชา ไม่น่าห่วงสำหรับของแต่งสังขารร่างกาย น่าห่วงคือของแต่งใจอยากให้ทุกท่านทุกรูปทุกผู้ทุกคน เน้นหนักตนเอง รักษาใจตนเองเตือนตนเอง ตนเตือนตนไม่ได้ใครเราจะเตือน เคยพูดให้ฟังอยู่วัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในป่าในดงลึกๆร้อยรูปสองร้อยรูป โอ้ เหตุจังไหนคือสร้างสอนได้หลายแต่เก่งได้ดีแท้พระสงฆ์ก็จะได้ระเบียบดี โอ้ยครูบาอาจารย์เอ้ยบ่ยากหรอกคันยึดพระธรรมวินัยแล้วก็บ่มีปัญหา นั่นจะได้ปกครองอะไรยากพระสงฆ์นะ ทุกท่านทุกรูปทุกผู้ทุกคนโดยเฉพาะมาแสวงบุญกุศลนะ นี่ถ้าเอาละมาละเอียดก็คือเรามาแสวงแสวงบุญกุศล อันนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรมากหรอกเพราะว่า หลวงพ่อผาเรือก็คงจะปรารภแล้วก็พาปฏิบัติอยู่เรื่องการทำบุญ นะ พอเสร็จพิธีทุกอย่างแล้วเราก็เข้าที่ทำบุญต่อ เป็นยังไงล่ะสี่ห้าวันถ้าทำต่อเนื่องสี่ห้าวันได้พลังของสมาธิเยอะ ถ้าทำตาม คำพูดของพระพุทธเจ้านะคำว่าทำบุญ มาทำบุญนะดูใจให้มีความสุข ที่เราที่เราเรียกกันว่าทำสมาธิภาวนาทานศีลภาวนาทานศีลภาวนานะ ก็ต้องให้ ให้สมชื่อว่า เราภาวนา เรามาทำบุญเรามาภาวนา ข้าวน้ำโภชนาอาหารสิ่งของทุกอย่าง ญาติโยม อำนวยความสะดวกหมดแล้ว ด้วยอำนาจบุญกุศลของตนญาติโยมลูกหลานตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์เสียสละมา แสดงออกซึ่งความปรองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นบุญกุศล บุญกุศลที่พวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอันนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาพระเจ้าพระสงฆ์เอาตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัย นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงพากันตั้งอกตั้งใจอยู่ในโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเควุโสสังโฆชนะตุอยังปัตมะภาโกเทระสะปะปูนติอวเสสะภะกัมมากังปะปูนันตุ ภิกขุจะสมเนระจะกหัตถจะยะถาสุขังปริปุญชันตุ อาปโลกาเวเนโม โต สัพพสันตาปวะติโต สัพพเวรมติกันโต เน พุโต จตุวังภวะ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขี เท คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอา ยุวันโน สุขัง ภา ลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา นุภาเว นะสทาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเว นะสทาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเวนะสทาโส ทิภ วันตุเต เออเวลาตอนเย็นก็คือเก่าเด้อตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้า ญาติโยมพิธีกรก็ปรารภแล้ว ว่าทำวัดตอนเช้าเลื่อนเวลามาเป็นตีสามมา เอาตามเวลาที่พิธีกรปรารภไปนั่น ทราบตามนี่อรหังพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
เออ เสร็จธุระแล้ว ญาติโยมก็พึ่งตนเอง ไม่ทราบว่าอาหารข้างล่าง เหลือหรือเปล่าถ้าไม่เหลือก็คอยก้นบาตรพระสงฆ์เองก็ได้ บุกมาทีหลังสัพเพเชน